กูชนะกันอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็วันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรดีแล้วนะครับ โอเคส่วนไอ้ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรดีแล้ว ไม่รู้ไม่ว่างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ทำไมถึงมาสร้างไอ้นี่นะฮะอืมไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำโปรเจกต์อะไรต่อไปแล้ว ทั้งต้องพากย์การ์ตูนทั้งต้องทั้งต้องโปรเจกต์ Student Card ทั้งตั้งอะไรอีกเนี่ย โคตรเยอะเขาบอก ก็เลยต้องนั่งวิ่งวนวิ่งวนไปวนมาอยู่เนี่ยใช้ความคิดอะไรคิดให้มันดีๆหน่อยไหมครับ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ย อยากคอมเมนต์อะไรด้านล่างก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ อยากให้ผมทำโปรเจกต์อะไรต่ออีก โอเค ผมมึนหัวแล้วนะ <coughs> โอ้ยโอเค แล้วก็ข่าวดีสำหรับยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นเพื่อนผมนะเอ่อโฆษณาบังหน้าขอโทษนะครับ โอเค ซึ่งเป็นเพื่อนผมนะครับ ได้หนึ่งพันสามสิบห้า sub ก็คือ Skiller ที วี นะครับผมก็ยินดีกับเขาด้วยละกันนะ <laughs> ถึงจะเป็นวันดีของเขาก็เถอะ แต่ว่า sub ผมไม่แทบไม่ขึ้นเลยว่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะหรอ ผมไม่แน่ใจ นะผมไม่คิดอย่างนั้นหรอก ถึงผมเป็นแค่ยูทูบเบอร์กากๆคนหนึ่งที่ผมแค่เป็นยูทูบเบอร์ส่วนหนึ่งของยูทูบเบอร์แต่ว่าผมก็ยังต้องพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสักวันหนึ่งผมก็อาจจะได้กลายเป็นนักพากย์อย่างเช่นแบบว่า
เฮ้ยนาย วันนี้ดูนายดูเท่มากเลยนะเนี่ย เออ ก็ว่างั้นแหละเจ้าบ้า
ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าผมพากย์ได้ เออโอเคครับก็โปรเจกต์นี้ผมไม่มีอะไรโปรเจกต์แล้วล่ะโอ้เป็นหวัดเป็นหวัดพูดเบลอ โอ้ยไข้ขึ้น ตายแป๊บกูจะตายไหมเนี่ย โอเค ส่วนไอ้ Entity สามศูนย์สามผมว่าอาจจะไม่เกี่ยว หรือว่าอาจจะเกี่ยวนะครับ โอเค แล้วแต่พวกคุณนะครับว่าคุณจะให้ผมทำโปรเจกต์นี้ไหมล่า Entity สามศูนย์สามไหมกูผมว่ามันหลอนนะครับ โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด sub ให้ผมด้วยล่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เออ